เจ้ายา เจ้ายา ยา บักข้าวเจ้า นี่พ่อห้ามไว้ขนาดนี้แล้วมึงตั้งแต่ พ่อห้ามไว้ขนาดนี้แล้วนะ ยา พ่อบอกว่ายา ยาก็คือยาอยู่ไผอยู่มั่นมึงไม่กลัวพ่อเหรอ มายา เอาใจได้มึงตั้งแต่กูพี่กูห้ามนี่ ยังห้ามมันขี่มาก ยา โคตรเก่งมึงอ่ะ มึงจะเป็นนักเลงบ่ กูเลยสอนมึงเป็นนักเลง โอ้ มึงคือกัน มึงต้องมาแงกหน้าพวกเขา อยู่ใครอยู่มันมันจะตายเหรอเนี่ย ฮะ พ่อขอละเลิกทะเลาะกันได้ไหมโตๆกันแล้ว ก็ได้ไหม พ่อขอได้ไหม อย่าทะเลาะกัน อันนั้นก็ลูกเข้าใจไหม เออหันหน้าหนีกันไปเบิ้งนี่นอนดำเบิ้งเลย อยู่ใครอยู่มัน ออกไปมึงอะออกไป เจ้าอยู่ตรงนี้ต้องแยกห้องกันอยู่เลย ในเมื่อ เดี๋ยวออกไป มึงกับพ่อมึงบอกออกไปแยกกันอยู่ หยุดจะลงมา เออเจ้าน่ะออกไปเลย เอออย่าอยู่น้ำกัน ไม่ต้องมาแนมเขา ออกไปเลย ไม่ต้องมาแนมไปเดินออกไป เออแยกกันอยู่ หยุด มึงไม่ได้ทะเลาะกับเขากลับมาถอยหลัง ถอยหลัง กลับมา จะไปตามดูผัวเหรอ จะไปตามดูผัวใช่ไหมว่าไปดูใจมันหน่อยแล้วอ่ะไปดูใจมันหน่อยไป ไปดูใจมันหน่อยไปว่ามันเป็นยังไงไป ทะเลาะกับลูกเลย ส่วนมึง นี่เป็นอย่างที่ต้องหาเรื่องเขาวะ ฮะ อยากจะได้พอตัวอื่นคือไม่มีปัญหา มันเป็นอหย่าง บ่เข้าใจ มันเหนื่อยรู้ไหม ที่ต้องมาห้ามหมาสองตัวทะเลาะกัน มันเหนื่อย ทำไมต้องกัดกัน มันมีดีอะไรบ้างฮะ ฟัง เข้าใจไหม ฟังอย่าทะเลาะกันเข้าใจไหม กับพ่อนะ นั่นพ่อ โตแล้ว ใจไหมอยู่ใครอยู่มัน อย่าหาเรื่อง เข้าใจ เข้าใจ เออ เป็นไรอ่ะเป็นหวัดเหรอ เป็นไรอ่ะ เบิ้งไอ้แควอ่ะ สู่เขาไม่ได้หรอมึงอ่ะ โอ้แควเต็มวะแต่ว่าข้าเจ้าแควว่องหนาวะ แขวขาวกว่ากูอีก พ่อบ่มีพองมาอยู่นี่เฮ็ดจังได๋ก็ได้มึงก็เบิ่งคันพ่ออยู่ใกล้ตั้งแต่มีพ่อเราบอกคุ้มครองสัตว์นี่มึงเอาใหญ่เลยเนาะมึงเอาใหญ่เลยนะเหนียว ขาถิ่มซะว่านี่เอามันถูพื้นซะว่านี่ ทำไมมันดื้อมันมึนบอกหยังก็บ่ฟังมึงเกิดมาหยังเกิดมาแล้วมึนกว่าหมู่ฮะเกิดมาแล้วบ่คือหมู่ เกิดบ้านมาหมาตัวอื่นเขายังบ่ปีนบ้านคือมึงเลย หยองตายซะว่านี่แยกกันอยู่กับพ่อเข้าใจไหม ไป อย่าออก อย่าไป โอ้ยอย่า